สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหารกองบิน สี่สิบหก ตำบลอรัญญิก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึง นายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยคณะข้าราชการ และประชาชนจังหวัดพิษณุโลก และจากจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างพร้อมเพรียง พลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่สาม กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นแท่นทรงรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ และประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ถึงยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่ง บูชาพระพุทธชินราช พระประธานที่ประดิษฐานในวิหาร เสร็จแล้วทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะ พระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระเอกาทศรส และพระรูปพระพี่นางสุพรรณกัลยา ทรงกราบ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ หรือวัดพระพุทธชินราช ไม่มีหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใดสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนสมัยสุโขทัย และเป็นพระอารามหลวงมาแต่เดิม เนื่องจากพบหลักฐานศิลาจารึกสุโขทัย ว่าประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อย สมเด็จพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือพญาลิไทยแห่งราชวงศ์พระร่วงทรงสร้างขึ้น ต่อมาปี สองพันสี่ ร้อยห้าสิบแปด พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกฐานะขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ภายในวัดมีโบราณสถานและโบราณวัตถุที่สำคัญ อาทิพระวิหารพระพุทธชินราช เป็นวิหารทรงโรง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธชินราช พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัยตอนปลาย มีขนาดหน้าตักกว้าง ห้า ศอก หนึ่ง คืบ ห้า นิ้ว สูง เจ็ด ศอก มีพุทธลักษณะงดงาม และเป็นพระพุทธรูปสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของไทยมาช้านาน องค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช สวมนพรัตน์สังวาลสร้อยทองคำที่ประชาชนจัดสร้างขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร นพรัตน์สังวาลพระพุทธชินราชเส้นทองคำสลักดุลมือประดับพลอยและทองคำน้ำหนักรวม สิบสาม กิโลกรัมปัจจุบันมีพระพุทธิวงศามุนีเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา เจ็ดสิบสี่ รูป สามเณร สองร้อยยี่สิบ รูป ในการนี้เจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร ถวายของที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เสร็จแล้วประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลกตลอดเส้นทางที่เสด็จพระราชดำเนินผ่าน มีประชาชนพร้อมใจสวมใส่เสื้อสีเหลือง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จอย่างเนืองแน่น เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปยังอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก อำเภอเมือง ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบ ทรงศีล จากนั้นทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นอิฐ ทอง นาคเงิน และแผ่นศิลาฤกษ์ แล้วทรงวางลงในหลุม และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเดิมมีชื่อว่าศาลมณฑลพิษณุโลก สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นอาคารไม้ทรงสี่เหลี่ยมชั้นเดียวยกพื้นสูงต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เปลี่ยนชื่อจากศาลมณฑลพิษณุโลกเป็นศาลจังหวัดพิษณุโลก กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับงบประมาณก่อสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ เป็นสถาปัตยกรรมแบบไทยประยุกต์ทางภาคเหนือตอนล่าง มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสีขาวทั้งหลัง สูง สี่ ชั้น ขนาด สิบสี่ บัลลังก์ เพื่อรองรับการขยายงานและปริมาณคดีที่เพิ่มขึ้น เหมาะสมที่จะใช้เป็นสถานที่ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชนสมแก่เกียรติศักดิ์แห่งสถาบันศาลยุติธรรม ซึ่งใช้อำนาจตุลาการภายใต้พระปรมาภิไธยพระมหากษัตริย์ ได้เปิดทำการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า มีอำนาจการพิจารณาคดีในท้องที่จังหวัดพิษณุโลก เก้า อำเภอ ประกอบด้วยอำเภอชาติตระการ อำเภอนครไทย อำเภอเนินมะปราง อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอบางระกำ อำเภอพรหมพิราม อำเภอเมือง อำเภอวังทอง และอำเภอวัดโบสถ์ ปัจจุบันได้นำเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ และอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนและคู่ความในคดี โดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ประชาชนสามารถดำเนินคดีได้หลายช่องทาง เช่นการยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-filing และการขอไกล่เกลี่ยออนไลน์ โอกาสนี้ทรงพระดำเนินไปยังพระอนุสาวรีย์พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายสักการะพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ารพีพัฒนศักดิ์ กรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์พระบิดาแห่งกฎหมายไทย จากนั้นทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลังทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกและได้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ราย จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อธิบดีผู้พิพากษาภาคหกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพิษณุโลกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายแผ่นศิลาเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยและพระนามาภิไธย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาหนึ่งนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นางฉลวยกรกิจโสพลประธานคณะกรรมการจัดงานบุญถวายผ้ากฐินพระราชทานณวัดสวายตำบลตูมสวายอำเภอปรางกู่จังหวัดศรีสะเกษและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายขนมไทยตำบลนามะตูมในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายเสกสรร วัจนะพงษ์พันธ์วิทยากรค่ายพุทธบุตรกลุ่มโรงเรียนค่ายพุทธบุตรจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรีนำนายยงยุทธสงวนชมและคณะจัดงานถวายผ้ากฐินพระราชทานณวัดหนองเสือตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดฉะเชิงเทราในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นางวีนาอติการกุล ประธานคณะกรรมการจัดงานบุญถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดกุลทีทาน หัวกุญแจ ตำบลคลองกิ่ว อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีและคณะ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่ง จากการจัดงาน สมทบทุนมูลนิธิอานันทมหิดล และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ของจังหวัดชลบุรี ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย รองศาสตราจารย์เกศินีวิทูลชาติ อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นำคณะกรรมการร้านธรรมศาสตร์กาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลินดาเกณฑ์มา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา นำคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัย พร้อมด้วยคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่า บ้านสมเด็จเจ้าพระยา ในพระบรมราชูปถัมภ์ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการแข่งขันเดินวิ่งการกุศล ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และกิจกรรมของมหาวิทยาลัย โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางเทียนรัตน์นวมวัฒน์คณะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นำนายเสรีจุลศักดิ์ศรีสกุล ประธานบริษัท Kings Pack Industrial จำกัด และคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นางสาวสิทธิพานีกิติสิทโธ กรรมการผู้จัดการบริษัท เอส แอนด์ เอส Media จำกัด นำคณะกรรมการจัดการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการของนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ในรายการโทรทัศน์ ม.ปลายสายเก่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และแผ่น ดี วี ดี รายการ ในโอกาสนี้นักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานประกาศเกียรติคุณด้วย นางพิญญาสุขพันธ์นำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายพงษ์ปนศถนอมบูรณ์และคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวพิชยาดาศรีปัญญาและคณะทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลและโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาสตราจารย์เกียรติคุณพูนพิษอมาตยกุลประธานคณะอนุกรรมการส่งเสริมกิจกรรมดนตรีไทยประลองเพลงประเลงมโหรีครั้งที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้า ร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทาน
นายณัฐพงษ์กะพิกุล
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและคณะ ข้าราชการกรมกิจการเด็กและเยาวชน
โรงเรียนเพลงขับร้อง รางวัล
และผู้บริหารธนาคารกรุงเทพจำกัด
มโหรีถ้วยขอ
มหาชน และผู้เกี่ยวข้อง
ผู้ปรับวงนาย
นำเยาวชนผู้ชนะเลิศการประกวด
ทิวัฒน์
ประเภทวงมโหรี ประเภทบรรเลงเดี่ยวเครื่องดนตรีและขับร้องเพลงไทย
นาย เตรียมอุดมศึกษาเดี่ยวสองคู่
เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานประกาศเกียรติคุณ
ไม่ได้เดินบอล
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสี่สิบ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จออกณห้องประชุมวังสะปทุมทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสภากาชาดไทยครั้งที่ สามร้อยสี่สิบ โดยทางกรรมการสภากาชาดไทยประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ห้องประชุมใหญ่ชั้น เก้า อาคารเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระญาณสังวร เจริญสุวัฒโน สภากาชาดไทย เพื่อติดตามผลการดำเนินงานในภารกิจต่างๆของสภากาชาดไทย อาทิความก้าวหน้าการพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศของสภากาชาดไทย การดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการทางการแพทย์สภากาชาดไทย การดำเนินงานของคณะกรรมการอำนวยการกลุ่มบริการโลหิตอวัยวะผลิตภัณฑ์ชีววัตถุ การดำเนินการของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย คณะกรรมการอำนวยการด้านการสื่อสารองค์กรสภากาชาดไทย เสนอการวางแผนพัฒนาแบรนด์ของสภากาชาดไทย สำนักงานจัดหารายได้เสนอรายงานการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์รายงานโครงการมอบชุดทานน้ำใจสู่ผู้สูงวัยที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ทั่วประเทศ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ สาม กลุ่ม ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง โดยลงพิกัด จี พี เอส ในฐานข้อมูลแอปพลิเคชันพ้นภัย เมื่อเกิดภัยพิบัติกลุ่มเปราะบางจะได้รับการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเยี่ยมบ้านและมอบชุดของขวัญหรือชุดทานน้ำใจสู่ผู้สูงวัยทั่วประเทศ หกแสน ราย องคมนตรีตรวจเยี่ยมและติดตามงานในพื้นที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยน้ำขุ่นจังหวัดเชียงราย วันนี้พลเอกกาปนารุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยน้ำขุ่นตำบลท่ากออำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายมีพื้นที่รับผิดชอบ เก้า หมู่บ้าน สิบสาม หย่อมบ้าน ประชากรเป็นชนเผ่าจีนยูนนาน อาคา ปากาเกยอ ลาหู และอาเคอ รวม สองพันสิบแปด ครัวเรือน มีพืชที่ส่งเสริมอาชีพได้แก่กาแฟอาราบิก้าและชา พืชและไม้ผล ปลูกภายในระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัย เกษตรกรมีรายได้เฉลี่ยปีละ เก้าหมื่นห้าพัน บาทต่อครัวเรือน ศูนย์ห้วยน้ำขุนสนับสนุนให้ชุมชนรวมกลุ่มเพื่อสร้างความเข้มแข็งและพึ่งพาตนเอง กลุ่มสหกรณ์ในพื้นที่มีมาตรฐานอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านแม่จันใต้ รวมกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กาแฟออกจำหน่าย มีรายได้หมุนเวียนในกลุ่มมากกว่า หนึ่งแสน บาท และยังมีกลุ่มหัตถกรรมผ้าปักอาคาบ้านปากเกี๊ยะ นอกจากนี้ยังเน้นการดำเนินงานส่งเสริมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปลูกไม้ผลยืนต้น ได้แก่ต้นอะโวคาโด บ๊วยและแมคคาเดเมีย สร้างพื้นที่ป่าภายใต้โครงการสวมหมวกให้ดอย พร้อมทั้งจัดโครงการฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธาร องคมนตรีนั้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงห้วยน้ำขุนและหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง พัฒนางานในพื้นที่ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับพระราชทาน คือสร้างความอยู่ดีกินดีแก่ราษฎร มุ่งรักษาและสร้างระบบนิเวศในพื้นที่ รณรงค์และสร้างจิตสำนึกให้เกษตรกรปลูกพืชปลอดภัย รวมทั้งสร้างความเข้าใจกับราษฎร ถึงเป้าหมายในการเข้ามาช่วยเหลือของมูลนิธิโครงการหลวง เพื่อให้คนมีอาชีพมีรายได้ที่พอเพียง และช่วยดูแลรักษาธรรมชาติ เพื่อให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างยั่งยืน องคมนตรีไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง ตำบลแม่นางเติง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ประชุมติดตามผลการดำเนินงานด้านต่างๆของโรงเรียน เพื่อรับทราบปัญหาและหาแนวทางแก้ไขร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โอกาสนี้องคมนตรีได้เปิดอาคารทักษะอาชีพและเยี่ยมชมผลงานของนักเรียน โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ยี่สิบสอง เปิดตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียน ห้าร้อยสิบแปด คน ตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเจตนารมณ์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในการขยายโอกาสทางการศึกษาตามแผนพัฒนาการศึกษาของชาติ เพื่อพัฒนาการศึกษาบนพื้นที่สูง พัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวไทยภูเขาในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้มีความรู้ความสามารถ เกิดทักษะวิชาชีพที่เหมาะสมทางเกษตรกร ทั้งพืชและสัตว์ ที่โรงเรียนสังวานวิทย์สามบ้านเมืองน้อย ตำบลเวียงเหนือ อำเภอปาย ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามโครงการพระราชดำริ ของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยทุนทรัพย์ส่วนพระองค์ เริ่มเปิดสอนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรี และประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ ได้ติดตามความก้าวหน้าการเรียนการสอนและโครงการต่างๆ ปัจจุบันเปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนักเรียน สองร้อยเอ็ด คน ครู ยี่สิบสอง คน ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน อาทิอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา เครื่องแบบนักเรียน ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงรับโรงเรียนไว้ในโครงการตามพระราชดำริ จากนั้นองคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ สามสิบสี่ อำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดตั้งตามโครงการพัฒนาความมั่นคงพื้นที่ชายแดน ตามแนวทางพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อให้เด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ธุรกันดารแนวชายแดน อำเภอปางมะผ้าและพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เปิดสอนในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก แบบสหศึกษาประเภทประจำ มีนักเรียน สองร้อยห้าสิบเก้า คน โอกาสนี้ได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลงานนักเรียน งานอาชีพ ภูมิปัญญาชนเผ่า งานสวนพฤกษศาสตร์ เศรษฐกิจพอเพียง ฐานห้องสมุดเพิ่มพูนปัญญา กิจกรรมยุวเกษตรกร และการส่งเสริมอาชีพอิสระที่นักเรียนสนใจ อาทิการทอผ้าซาโอริ ผ้าทอปากาเกยอ การเลี้ยงจิ้งหรีด การเลี้ยงหมู การเลี้ยงไก่ไข่โดยนักเรียนเป็นผู้คิดและเลือกอาชีพที่ตนเองอยากทำ และเลือกครูมาเป็นที่ปรึกษา โรงเรียนประสบปัญหาเรื่องน้ำเนื่องจากตั้งอยู่บนดอยสูง ต้องอาศัยน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติและปั๊มน้ำขึ้นมาใช้ ในห้วงฤดูฝนประสบปัญหาน้ำขุ่นและมีน้ำใช้ไม่เพียงพอ จึงขอความอนุเคราะห์การประปาส่วนภูมิภาค เข้าสำรวจขยายเขตการจ่ายน้ำประปา และประสานเรื่องการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลและวางระบบการจัดเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคต่อไป จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ